me put a lot of chili, okay? okay. Wow, well, that's a lot. <laughs> Not really. <laughs> a, little, a little bit That's going to be really spicy, that one, eh? Yeah, because you say you eat something else. But you have it. Oh, crab. Like yeah, Yo, look at that, guys. You're going to have one of those, or? โอเค okay. ใส่ขนมจีนลงบายจัดว uh, <laughs> <laughs> ันแนฮาวน์บิสติบิทจัดไริสติบิทน้สุกมีวารไดเอ็ดเอคูสมิทวันแอนคูสมิทวัน I'm a little cook bag. So what you're making a salad, are you? Yeah. That's good. Yeah, good. Lime? Yeah. You gonna use all that? Yeah, like and, and what's that? Fish sauce. Fish sauce? I don't know, mudfish. Oh mudfish, yeah. Thank you, Is that what they call it? Mud? <laughs>

กูย้ำเหม่ยใบหม้ออ๋อสมอลต์มอลต์มิลค์อ๋อนั่นสุดโอเคลองทดสอบหูเล็กส์เย้อ๋อฉันชอบอิ่ดเย้ฉันคิดว่าหนีวิวชอบอิ่ดแอบเล่อโอเคคุณกินดูได้แต่ฉันไม่ได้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  Gee whiz! Mm! -hmm. God. <laughs> yeah, <I'm> starving! Tiếng <laughs> thong that, a female, yeah? That's a female, that one. ดินย okay. <Yeah. S 2> oh, ังติดดินใช่ไหมอร่อยมากค่ะซ้มตำเทนอร่อยมากเเป็นนนส้บแต่ทั้งตีนน่ะไก่แต่ก็ต้องระวังมีกระดูกด้วยิงซอออสนวว้าทุกคนกินมาเป็นเมียฝรั่งตกเป็นยังไงบ้างฮะของแต่ละชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างก็หลูกของเพนหนัก ธรรมดาเรียบ,เ,ยบเป็นชีวิตเหมือนครอบครัวคนไทยทั่วไปเพราะว่าเพ่อนอยู่บ่าเด็กใส่ชีวิตหรูหรานะคะใส่ชีวิตแบบสไตล์คนไทยเลย mm hmm. เพ่นต่บาเวลาเพ่นสอนลูกเพ่นกาจจะสอนผสมระหว่างไทยไทยกับฝรัง่งวัฒนธรรมไทยกับฝรัง่งก็ขึ้นเด่นเรืองมัลายาสำหรับอ่าในอันนี้บ้านติ่งทูมิกฟอร์ลีฟิทอยู่ ฝรั <like> you. Mm ่งไรอยู่เป็นอั a กอริทึมอันน a ้รายแรก I mix บิลทาวินฝรั่งอันไทยอันไทย I forgive อันนี้ to learn more อ t ไร e m นไทยเขาเสมอเป็น to be polite to be respect people to be like when say hello you now have to be สว mm ัสดีครับ for greeting which well, he does quite often now mm hmm. <yeah. S 2> very good อันนี้เป็น礼貌 <Yeah. S 2> อันนี้พี่จะเน้นสอนเรื่องมารายาทให้ลูกค่ะมารายาทไทยแต่ว่าถ้าปจะมารายา,รา,ยา,รา,ยาดีกับพ่อกับแม่อีกนะะอันนี้ <laughs> mm. wow. อ, <laughs> อืนน้าวสอยสอร่อยค่ะพี่จะเน้นอะไรนะเห็ดกุ้งตีนไก่ มีแต่เห็ดข้างนั้นเลยเห็ดเห็ดเข็มแล้วลิฟต์อินนะตุบีถ่ายไว้แล้วตุบีฝาดหลังไว้เป็นตุบโกลิฟต์อันหนักตะขันทีละมีสิ่งไทยฟู้ดด้วยสิบอันนี้มีสิ่งอันมีสิ่งโฮม the hard thing for live there. Yeah. Yeah, อย่างเดอะฮาร์ติงสำ e รับมีทุลีบินเด้เยอะพิเศษเมื่อวั right? Mm. <c oughs> winter, very cold and very quiet in jersey สำหรับการที่เป็นเมียฝรั่งนะคะเพมเดี๋ยวขอแนะนำว่าถ้าไปอยู่ต่างต่างอ่าต่างประเทศนะคะไปอยู่เมืองนอกจะลำบากตรงที่แบบว่าเรื่องอาหารจะกินแต่ตอนนี้มันสมัยใหม่แล้วเนาะแต่ที่สำคัญก็คือต้องทำกับข้าวให้เป็นนะคะถ้างั้นก็จะไม่ได้กินของอะไรที่ตัวเองอยากกินอันนั้นโด the balancing is f o r t h ไทยแล t ดีทมี่ทฟาลังทูิบียนต้าคันทรมี you want to eat เดย์ f o o ด Thai food you h a v ับ o l เ a r ยน o o k ิ n g ดับบลิเยนยูมิสิงโซมาดอันนี้ออืมอมมอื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 มิ they มอมอืมอืม m อืมมอออมอมออม I mean, remember we used to cook for my dad? Yeah. Dad Thai, eh? He never yeah. had Thai before, did not he? Mm-hmm. He said, like, "Oh, this is good. Mm hmm mm -hmm. it was, it was... Mm. Oh, that big bit from the old... The old dip here, it? Wow. Okay, I just ask... I just ask Thai lady, if you are... Uh, find out that your husband affair to you, what you will doing? Oh. <laughs> come down, ho, come ho, ho, เป็นอยากรู้นะคะ่ะปเทศจังไหนมาาสมาานะะบูรณ์มาถ้าสามเท่าอพู้ยิ่งเท่านะค่ะจับได้าษาสาม,มีเท่ามกิกิหรือ,อไปมิชูเทาะเทจังได uh, แต่ว่าของพรนี่บ่เคยมี่เนี่ยไป h a ปเนทูยูแย่ยันเนี่ยไปแฮ e เพนทูยูแย่ no ก็ร้อยเนาะเนี่ย e เพนทูยูบัต ก็พาในใบใจแดงค่ะบม่มีเรื่องจะช่จังปะอยู่ด้วกันตลอดเวลา24ชั่วโมงค่ะก็เลย We are really together 24 hours of the day every day of the year always together เ h ้ยไม่เ p a r t Yeah, <part. S 3> yeah. เวล่เวลอย o อาแอนเวลท t เ o t o อาฟอ t ์แ o น r วลท o แ r นเวลอน sometime เวลี่แรก็พอนี่คือจะม่มีปัญหาดอกขาพทัวยังอยู่น้ำกันตลอดยี่สี่ชั่วโมง I mean all t h e b a s n that mm hmm. you know you k n o ย r e single when y o u r kid you know I'm mm hmm. yeah, 54 now you just don't want Đủ hả? Uh, But one thing, I think all the men do it. When uh, all the men see the nice, cool looking lady, definitely they they looking the lady. <laughs> well, <laughs> you you do it. Uh, you you it. looking at them. <laughs> <laughs> What's going on? Now, uh, men always say this, they say if you don't look at a woman, that means you're gay. <laughs> it's okay, that does not mean you feel guilty. No, I don't yeah. know. <laughs> no, I just, you can look. I never go out, so can I? No, I said if you go out, even if you go out with me and you see a lady that's good looking, definitely you will looking. It's okay, I think it's okay for a lady, but not, you have to be look for not not look like that. Oh, <laughs> no, lady. no, go. <laughs> บัลย like ูแคนลูกไหนแรกเรือว่าเดอะเบสิ่งทุลุกเดาพอเดลี่เดดไปรู้ว่าจะลูกอะไรแรกเนาะจะดูอะไรได้เนาะถามมาปกตินะคะผู้ชายเนาะค่ะเกือบทุกคนแหละค่ะเวลาเห็นผู้หญิงสวยอ่ะกรต้องมองเนาะค่ะก็เหมือนกันแหละกับผู้หญิงเฮาอ่ะ เวลาเห็นภายนาตาดีๆเราก็ต้องมองนะคะเนาะตาบากรบบได้รหมายเข้ามามันก็เลยเป็นเรื่องปกติอะเนาะมันเหมือนกับว่าเอียกเอาหือพลังเพศตรงข้ามเนาะบ่อะก็อยากหัวแต่ว่าขันนาเกียร์เนาะค่ะเนาะขันมองเห็นที่ยิ่งสวยๆเราก็มองแบบว่าบ่บ่ห้เกียร์เทาแบบว่าสิ่งตาหน่อยเบิ่งจิไปเรื่อยๆแบบมันนาเกียร์เนาะค่ะเนาะ i say it you can look it's, i think all the uh, lady is understanding but I, I don't know anybody but for me i understand i'm okay if a man like your husband looking for a lady some like walk hard and good looking but not like like that Not so like, intake no. that looking smile, you looking so much, but you can look like that, it's okay. Yeah, yeah. but not, not a flirty look. Back. Not a flirty look, You're looking oh, wow, if like that. Just look. Like, if, if, I mean. Three days' night or something like that. Well, I suppose, yeah. Yeah, but yeah. You don't go. <laughs> you don't, don't go like that. You just say. No. <laughs> just look like that, okay, but not look. Yeah. Not look like that. <laughs> like... <laughs> I'm in trouble after this. <laughs> It's okay. น้องชมเจ้าฟันแล้วในภาพนี้ You know uh, I'm never upset you think like that You know you, have, you see me upset with you like that Cheer like you like that You seen <No. S 2> You never seen y I'm h yeah? o l d n g b ่ c k e v e r y t h That's because I never do <laughs> oh, Hang on h a n on h a n God ไม่เกิดเลยาเป็นเพมีปัญหาเอางว้ากว่าจิ๊กแซนจเป็นคนจิ๊กนถ้าอว่าขอจะเป็นคนบดีเน่บอพูดถึง่าปกติทั่วไปนะคะะสำหรับเพืนะคะบ่ค่อยมีปหาพรนี้เพราะว่าตาหายมองเป็นกตบดไดแบบเป็นขนุนหัวเราหลักัตะลุก Gee w e but I I I n i s e Uh, thai ladies that married to slangs, who, who, who kind of like think yeah, are, are they jealous when they get when their husbands go to the bars or i don't know uh, i don't know it's just uh, i mean you shouldn't be talking about this really but <laughs> it's just nice well, to have something like that yeah. it? it's, all right. it's just uh, that up, man. yeah, yeah the most time when, when the guys go to the bars anyway they want to chat with their friends and have a over drink you know yeah. what sports and that not oh, anybody yeah. the same no yeah, anybody my friends the same it. i know but not anybody that mm. be the same oh my god <laughs> <laughs> wow <coughs> Mm -hmm. Oh, yeah. Pink one. <laughs> yeah, yeah, yeah. <laughs> mm. Mm. I think Annie will it's like on that one. Mm. You say you like it. Crikey. You're not finished yet. No, because you know what? What? i have to take my time eating crab. Mm hmm. y นี่ย yeah. you know, o ุ y รู้ไ o w e ่า a t าไม่สา l l รถถ่ายทำท e ้ง l s ดนี้ได e เพราะว่าผมยังก t นอีก o ระมาณสาม l ้อนโต๊ะเลยใช y เร t ลากินกินไปของเล้าแล้วคะน้องโอเคทุกชิ t o เล็กๆงเอบางทีเพิ่นจะกิคานแกงล้วค่ะแล้วก็้านของเราเพิ่งบริเวณหยาดแกน้ำเล่านะคะแล้วจะเห็ดของเราเองเนี่ยแกของเราเองมีนอทีเคเห็นน้ำกีบเป็นหนึ่งให้แก้เทนั้นหรอคะ If I can eat the shell, l l eat the shell, but it's a little bit crispy. ชอบตีนบ mm ้างตีน hmm. ต uh, mm ีนค่ะยิ่งเสพตัวบ้านหนาว Yeah okay I haven't looked at that in l a long time eat those อืมตีนมีกลัวหนาวไม่เอา okay we'll stop and start the camera yeah bye-bye bye-bye